สู่เบรกที่ 4 นะครับเบรกสุดท้ายของเรานะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ครับก็ SMS มาคุยกันได้นะครับ 4247276 ซึ่งวันนี้สายโฟนอินเงียบมากเลย
เงียบมากครับย้ำเบอร์อีกทีครับ
อะไรอะใครทำเอฟเฟกต์อะ ก็ไม่น่าเชื่อ
02นะครับ
เออ
960 5022 02 960 5088นะครับโฟนอินเข้ามาได้
เขาทำให้จ๊อบไง ฉัน พอพูดจบไงแบบนั้น
พางเนี่ย นี่วันนี้ป้าเหน่งไปโรดโชว์กับสุริยาหีบศพค่ะท่านผู้ชมใช่ครับตอนนี้เขาเดินสายอยู่
จริงใช่ไหม
ใช่หน้าหนาวช่วงนี้พี่เหน่งเขาจะกำลังจะโปรโมทลก
เดี๋ยวทีมงานครับ ผมอยากรู้ว่าสมมุติว่าถ้าเป็นป้าเหน่งเปิดเมื่อกี้จะเป็น sound ยังไงอ่ะลองสมมติว่าเป็นป้าเหน่งนะ
เออ อ่ะสมมติว่าเป็นเอง
สมมติว่าเป็นป้าเหน่ง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชม
<laughs> อย่างนี้พี่เหน่งเขาจะเป็นซาว
เออ
โอ้ยเหนื่อยนี่เมื่อกี้เรายังค้างอยู่ตั้งแต่เบรกที่แล้วเราที่บอกว่าใครมีจานดำแล้วมีปัญหาเรื่องการดู
อ่ะ
Share TV หาไม่เจออ่ะ
อืม
ครับผม
คือไปนั่งที่บ้านเพื่อนไงแล้วก็บอกว่าเพื่อนว่าเดี๋ยวฉันจะดูเนี่ยเธอมันคิดถ้า PSI จานดำเนี่ยช่อง72กดไปกำลังลำเตรงเพื่อนบอกอ้าวแล้วช่องนี้เหรอนางเล่นลิเกกันอยู่
ไม่เจอเป็นกล่องของอะไรครับ
เป็นกล่องของ
กล่องของเขาสิเขาก็ต้องซื้อมาสิ
ครับผม
อะไรแซ่บๆสักอย่างอะค่ะแต่ไม่ใช่อันนี้อะ
เปา
Z ก็ GMM หรือเปล่า
แต่เราแต่ไม่ใช่แต่เรา search หมดแล้วนะ search หมดเลยตุ้มไม่มีเลย
ถ้า GMMZ แต่จะอยู่ที่221
ไม่เรา search หมดแล้วครบทุกช่องต้นสูง 300
ไม่คือ ผมก็เป็นปัญหาเนี้ยเพื่อนมาโทรมาถามว่าไอ้ช่อง72มันไม่มีมันเป็น
หรอครับ
เออ
ช่องอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่ามันก็ไล่ไปเหอะแชร์ทีวีอะ
อืม
แต่เราไล่ไปจนสุดแล้วมันไม่มี Share TV
หรอครับ
ใช่งงปะ
ถ้า5 โมงแล้วมาเจอหน้าพี่อ้วนอ่ะใช่เลย
ใช่ใช่ไหม
อืม พอพี่อ้วนมาทุกวัน
หืม
มันต้องอยู่ที่เขาถ้าเขาอยู่อย่างถ้าของ RS อะกล่อง Sunbox นี่จะอยู่66กับ67
โอ้แต่ว่าเราว่าคงไม่ใช่ RS คงไม่ใช่อะไรเราน่าจะเป็นที่กล่องคงยังไม่ได้จูนอ่ะ
อืม
คือบางทีมันต้องแบบมีการอัตโนมัติคือจะบอกไว้ไงเผื่อบางคน ยังไม่มีนะต้องจูน
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมหาวิธีจูนมาให้
น่ารักอ่ะ
อืม
ได้ครับผม
ขอบคุณฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คุณวอข้างบ้านมาบอกวิธีจูนนะ
ได้ครับผม
อ่า
ครับผม
อ่ะมาต่อกันที่เรื่องเมื่อกี้ที่เรายังค้างกันอยู่เลยเรื่องพี่จ๊อบอะ
อ่า
เรื่องเมาส์มอย
สรุปว่ายังไงเมามอยคือเขาแบบพูดเลยนะคุณผู้ชมคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่า029605022 และ 5088 นะคะโทรมาได้ว่าคิดเห็นยังไงเวลาเห็นคุณจ๊อบครั้งแรกคนจะบอกว่านางเป็นเก้งหรือเปล่าเป็นเกย์เปล่า
คืออย่างนี้คือปัญหานี้ของผมเนี่ยเกิดมานานแล้วครับ
ครับผม
เพราะอะไรอ่ะไหนเล่าดิ
คือไปไหนมาไหนเนี่ยที่คนเขาบอกว่าผมไม่มีแฟนเนี่ยเพราะว่าส่วนมากเนี่ยผู้หญิงจะไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่
ออกตัวออกตัวนะนางออกตัวล้อฟรีเลย
อืมออกตัวออกตัวครับ
ไม่จริงๆ
นะว่านางมีแฟน
อืม
จริงๆจริงๆ ส่วนมากจะมีแต่
อืม
อืเพศเดียวกันอะไรเงี้ยเออมาชอบ
มาชอบ
อ่า
มาบอกว่ามีแฟนหรือยัง
จ๊อบก็เลยเคิ
เคิมไปก็เลยไปเป็นเกย์ไปแล้ว
มไป
อืม
<laughs>
อืม
บางมีทุกภาคเลยนะที่มาที่เข้ามาหา
ยังฮะ จริงเหรอ
อืม
มีภาคใต้ก็ ทำไมจะเป็นแฟนไม่ได้อะ จ๊อบจะมีใครก็ได้อะอย่างนี้เลยนะ
อืม
อันนี้ขอโทษนะครับไม่ได้ล้อเลียนคนใต้นะครับแต่เขาพูดอย่างนี้จริงๆ
เออเออ
อืม
เออผมก็เลยเออเป็นมุมมึงที่มันขำดี
อย่างจ๊อบเป็นผู้ชายดูแลตัวเองไงตัวใหญ่เล่นกล้าม
ใช่ ไม่แต่เราก็ไม่ได้
ไม่ได้ใหญ่แต่ตัว
อืม
อะไรด้วยครับ
สมองก็ใหญ่ครับ
นี่กินดิสเอไปเยอะอ
อ่า
เมื่อกี้
ืม
เสียงนี้ไม่จำไม่
อีกแล้ว
<laughs>
<laughs> อันนี้เป็นของลิขสิทธิ์ของพี่เหน่งนะครับเออ
ใช่ครับ
เออไม่แต่จะบอกว่าเมื่อกี้เมาส์กันอยู่ว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนไม่ได้ใหญ่แค่ตัวเดี๋ยวนี้
อย่าใช้บ่อย
อืม
เขาเดินทางต่างประเทศไม่ค่อยได้นะไม่ค่อยได้เขาโดนตรวจจับเขาบอกว่าพกอาวุธร้ายแรง
ไม่ค่อยได้ละทำไมครับ อืม ประทัด
อันนั้นมันข่าวคนที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ใช่ผม
ประทัดนี่ไหมครับประทัดอันแดงๆเล็กๆเนี่ย
เล่าดีเล่าดีเล่าให้คุณผู้ชมฟังเร็วเล่าได้ไม่เป็นไร
ก็เหตุการณ์นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่
เหตุการณ์
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ผู้หญิง อันนี้เรื่องจริงนะ
ผู้หญิงคนนั้นก็คือป้าเหน่งเขา
แก
เสร็จปุ๊บตำรวจก็จับเขา
อืม ครับ
เออ
เพราะว่า
นึกว่าพกปืนคกไป ยันเข่าเลยฮะ
โอ้โห
เข้ามายันเข่า
เกินไป สรุปยังไง
ตำรวจถามว่า
ถามว่า
มีสายแล้วสายแรกของวันครับ
ดีใจ
สายแรกของเราเลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับจะพูดสายกับใครครับ
ค่ะสวัสดีน้องจ๊อบน้องแพตตี้น้องวัตตี้ด้วยแล้วก็อีกน้องคนนึงอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
อีน้องคนนี้
น้องวอป่ะ
ชื่อวอครับ วอครับวอแหวนออ่างครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเห็นเขาหลายหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่เคยแบบติดตามต่อเลย
ครับผม อืม
ขอโทษทีขอโทษที
ไม่เป็นไรครับผมจะโผล่มาเฉพาะวันบางวัน
แต่ว่า ไม่ใช่ นั่นน่ะสิก็นานๆโผล่มาไงน้องจ๊อบมันโผล่มาบ่อย
ครับผม
โอ้โหน้องจ๊อบมันโผล่มาบ่อย
น้องจ๊อบมามันโผล่มาบ่อย
อันนี้แตะคำว่าน้องทิ้ง
ไม่ก็บอกว่าอยากจะบอกว่าไม่ใช่อยากจะบอกว่าน้องจ๊อบผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก พี่เหน่งเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก
อ
อ๋อื
ม
ใช่ไหมน้องเบตตี้ก็รู้
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
SMS ไง
อ๋อ
นะอันไม่ใช่เพราะน้องจ๊อบเขาแบบเป็นคนที่แบบเอ้ยเขาเป็นเด็กที่น่ารักนะดูรู้เลยคือเขารู้ว่า
อืม
เอ้ยพี่เหน่งโดนกระหน่ำบ่อยๆแล้วเขาก็จะแบบไม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
อืม
เออเขาเป็นคนเป็นเด็กน่ารักนะ
ครับผม
ดูรู้เลย
แล้วรักไหมครับ
<laughs> ก็
ตอนเป็นเด็กน่ะน่ารักครับแล้ว
อะ
แล้ว
ตอนโตน่ารักหรือเปล่า
รักไหมครับน่ารักแล้วรักไหมฮะ
ไม่รักสามคนเลยสามคน
อ
อ๋อ
เลยแม้ขนาดน้องคนนั้นจำชื่อไม่ได้ยัง
ืม
น้องวอ
ก็ชอบชอบ
ครับผม
ชื่ออะไรนะคะน้องแพตตี้
น้องวอค่ะน้องวอเป็นแขกจากข้างบ้าน
อ๋อน้องวอ
ใช่ครับผม
ค่ะ
เป็นวอลเปเปอร์ครับ
นะ เอามาจากไหนเนี่ย
เอามาจากไหนวะ
ฮะ
เขาโผล่มาจากไหนเนี่ย
ผมมาจากในนี้แหละครับ
<laughs>
เอาแหไปเหวี่ยงมา
พี่ชื่ออะไรอะคะ
แต่น้องแพตตี้น่ารักนะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ครับผม
พี่ชื่ออะไรคะ
แล้วพูดเก่งมากเลยชื่อรัฐค่ะ
พี่รัฐโอ้น่า
อ๋อพี่รัฐ
ค่
โทรจากไหนครับเนี่
รักเนาะ
ะไม่
ยโทรจากไหนเอ่ย
อยู่ปทุมค่ะ
อ๋อปทุม
อ๋ออยู่
ไม่
อืม
ปทุม
ครับ
จ้า
บ้านเขาปทุม
ครับผม
จริงมากน้องแพตตี้อยู่แถวปทุมเหรอ
ใช่ค่ะอยู่ในเมืองเลยค่ะอยู่ในอำเภอเมืองในตลาดเลยค่ะ
บ้านแพตตี้อยู่แถวเซ็นทรัลพระรามเก้าอะครับ
อ๋อของพี่ อยู่ตรงธัญญะ
พันอ๋อ
อ๋อธัญบุรี
ใช่ธัญญะออกไป
คนละฝั่งคนละฝั่ง
นครนายกชายถูกต้องแต่ว่าไม่จะบอกว่าเฮ้ยน้องท็อปเขาก็น่ารักตามสไตล์เขาอะนะ
ครับผม ครับผม
สไตล์ไหน
เขาเป็นคนที่น่ารักจริงๆเขาเป็นคนที่แบบโหนิสัยดีอะ คือเขาแบบ
นิสัยดีว่ะเขาคือเขาเปิดเธอแล้ว
คือแบบว่าสังเกตดูได้เลยว่าใครจะมาจับคู่พี่เหน่งเนี่ยเขาก็
เขาก็เอาครับ
เฮ้ยฉันเขาก็ยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ยิ้มยิ้มอย่างเดียว
เหมือนแบบ ใช่แต่ว่าความจริงเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น
รู้
เพราะรู้นี่แบบ
คุณรัฐรู้ได้ยังไงครับ
คือในรายการน่ารักขนาดนี้แล้วตัวจริงจะน่ารักกว่านี้อีกครับ
โอ้ย
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่คือแบบมีเพื่อนเป็นกระเทยเยอะ
อ้าว
อ๋อ
เราพอจะรู้ไง
นี่จะบอกว่าผมเป็นกระเทยใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ครับผม
เขาจะโทรมาบอกเรามั้งว่าเนี่ยคือ
จ้าอย่าง
ปกติ
ความจริง
วอก็ไม่เป็นเนาะ
ปกติดูประจำ
วอไม่เป็นเนาะวอ
ไม่เป็นครับไม่เป็นครับ
หรือเปล่าครับ
วอไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นครับผม
ถ้าวอเป็นนี่โหโลกแตกเลยเนี่ย
ทำไมอะฮะ
เอ้าก็ไม่น่าเป็น
อ้าว
ก็ไม่น่าเป็นคือไม่ให้ที่จะเป็นตรงนั้นไง
ปกติเนี่ย
หน้าตาไม่ให้ไง
ปกติเนี่ยคนเราจะมี homo ใช่ไหม
เออ
คือคนธรรมดา
ครับผม
ไบเซ็กชวลก็คือมีสอง
อืม
สองเพศอ๋อ
เพศถูกไหม พี่วอลเป็น tri ครับ
ตอนนั้นเพตตี้น่ารักน
ใช่
เป็
ะ
คือ
นทรายสาม
try everything เอาทุกอย่าง
ทุกอย่างผมได้หมดฮะ
<laughs> พี่รัฐขอบคุณนะคะพี่รัฐ
เอ้ยไปพูดซะอย่างนั้นค่ะน้องเพต
ค่ะ
ครับผม
ตี้น่ารักนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
จ้า
ติดตามเรื่อยๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
โทรมาอีกแล้ว 029605022
หรอ
นั่นไง โอ้โหเรียกแล้วมาเลย
อืม
สวัสดีค่ะ
อ่ะรับเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ยผู้ชายอ่ะ คุณอะไรคะเนี่ยคุ้นๆจังเลยเสียง
อ๋อคุณหนุ่มครับ
คุณหนุ่มคุณหนุ่มวันนี้พี่อ้วนไม่มานะคะใช่ปะ
อ๋อคุณหนุ่ม
โทรมาหาพี่อ้วนบ้าง
เปล่าไม่ใช่ครับ
อ๋อ
คุณหนุ่มโทรจากไหนครับ
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีอะครับบ้านเดียวกับผมเลย
นั่นไง
<laughs> ก็ใช่สิครับอยู่อำเภออะไรครับ
ผมอยู่บ้านลาดครับ
อ๋อผมอยู่เมือง
อ๋ออยู่ในอำเภอเมืองเลยอะฮะ
เขาเป็นคนอำเภอเมือง
ครับ
ใช่ครับผม
เรา
ผมเป็นคนอำเภอเมืองครับ
ครับผม
แล้วอยู่
ขอบคุณครับผมเป็นคนบ้านลาดครับผมเป็นคนต่างจังหวัด
อยู่ อยู่อำเภอบ้านลาดแล้วอยู่ซีกไหนของบ้านลาดนะครับ
ผมอยู่ตรงอำเภออะครับคุณหนุ่ม
โอ้
อำเภอหน้าอำเภอบ้านลาดเลยข้ามสะพานไปเจอบ้านผมเลย
โห ตัวอำเภอบ้านลาดเลยอ๋อ
อืม
ใช่ครับ
ครับผม
อืมไปหากันไหมคะสองคน
เปล่าเปล่าครับผมอยากรู้แค่นี้ก็เอาครับขอบคุณมากครับ
อ๋อครับผมแล้ว
<laughs> คุณหนุ่มเดี๋ยวก่อน
อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยว
ฮัลโหล
คุณหนุ่ม
จะไปแล้วเหรอ
เปล่าครับ
แล้วคุณ
โอ้โห
หนุ่มอยู่ตรงไหนอะครับแถวไหนครับในเมือง
อยู่ หลังราชภัฏครับ
หลังราชทัณฑ์เหรอครับ
ครับผม
อ๋อ
คือ
ครับผม
เหมือนว่าจะโทรมาอยากรู้แค่นี้แล้ววางไม่เอา
<laughs>
ครับผม
นะครับผมไม่ให้วางนะครับต้องคุยนาน
งาน
แล้วจะคุยจะคุยอะไรอะครับ
งานงานงาน
อ้าวแล้วโทร
งานพระนครคีรีจัดไปยังครับคุณหนุ่ม
ยังครับ
ยังใช่ไหมครับมีปลายปีใช่ป่ะฮะ
เออ
หรือมีช่วงไหนครับ
รู้สึกว่าจะเป็นช่วงเดือนเมษานะ
อ้าวเหรอครับ
เพราะว่า
เหนื่อย
ช่วง 2ปี 3ปีหลังนี้เขาจะเปลี่ยนเป็น
ผมตั้งแต่บวช
คุยสอง
อ๋อ
ช่วงเมษา
ๆพี่ว่าเอาเบอร์ไปคุยส่วนตัวดีกว่าล่ะ
ไม่ตั้งแต่บวชเสร็จผมก็ไม่ได้ไปยังไม่ค่อยได้กลับบ้านเลย
ผมว่า
เขา
นี่
ครับผม
เป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกันมาเหรอต้องคุยกันขนาดนั้น
ผม คนเป็นคนบ้านเดียวกันไ
คุณหนุ่มคุณ
ดู
ง
หนุ่มเมื่อวานไปไหนมาคะวันพ่อ
คน เป็น อ๋อไปจุดเทียนชัยมาครับ
จุดเทียนชัยเหรอครับ
อ๋อ
เอาที่ไหนที่ไหน
ที่ที่ตำบลครับ
อ๋อ
อ๋อเขามีแบบพิธีไง
อื
ครับผมมีทุกตำบลนะครับ
ม
แล้วงานที่ตำบลเนี่ยมีคนเยอะเหมือนกับที่ในทีวีหรือเปล่าครับ
โอ้ <laughs> ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่ามีจัดทุกตำบลจัดทุกอำเภออะ
ไม่
อ
อ๋อแล้วคุณหนุ่มนี่ขอโทษนะครับเป็นพ่อคนหรือยังครับหรือว่ายังไม่มีครอบครัวฮะ
ืม
ยังครับ
ยังไม่มีนะครับอ๋อ
ยัง มันโสดอยู่อาจจะเพิ่งอายุ 25
ดู รายการบ่อยหรือเปล่าครับ
ก็เพิ่งดูวันนี้วันแรกครับ
โอ
อ้
อ้
ยวัน
าว
าว
แรกเลย
ถูกใจอะไรพิธีกรมั้งคะเนี่ยนั่นไงเห็นไหม
ถูกใจอะไรใช่ครับ อืม
ปะ ก็เพิ่งดูวันแรกก็ไม่มีอะไรเปิดมาเจอพอดี
ทำไมคุณหนุ่มดู อ๋อทำไมคุณหนุ่มพอเปิดมาเจอแล้วถึงอยากจะโทรเข้ามาร่วมพูดคุยในรายการนะครับ
อ๋อ
ครับผม
เอา
จบ
<laughs> ครับผม
<laughs> ขอบคุณนะคะคุณหนุ่ม
โอเคครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาอีก 029605022ถึง58ค่ะเอ้ยถึง 88ค่ะ
ถึง 88ครับผม
ถึง88เดี๋ยวนางก็ลาก22 33ไปเลยใช่ไหม
นั่นแหละครับแล้วก็จะไปติดบ้านอื่น
โทรมาสองสายน่ารักทั้งสองเลยนะ
น่ารักเนาะแต่
ใช่
เออ
คุณหนุ่มขำดีอะตอนที่บอกนั้นแค่นี้นะคะ
แต่ว่า
เขาแค่ต้องการโทรมาแสดงความคิดเห็น
แค่อยากรู้ว่า
เออ
เฉยๆ
คุณวออยู่เพชรบุรี
แล้วคุณบอกก็เล่นกับเขาเลยอ่ะก็คือแบบโทรถามเราลูกสุกดิบที่บ้านอย่างเดียวเลย
อืม บ้านเดียวกัน ใช่ครับ แฟนรายการไงเราก็คุยถามสารทุกข์สุขดิบหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเกิดสายยังไม่มาขออนุญาตพูดเรื่องดีๆบ้างแล้วกันนะคะ
จะมาอัปเดต
ใช่อัปเดตหน่อยนะคะอาการของหลวงพ่อคูณค่ะตอนนี้นะคะคุณหมอยิ้มออกแล้วเพราะว่าหลวงพ่อคูณใช่
คุณหมอยิ้มออก
ใช่
อ๋อนึก
คุณหมอบอกว่าหลวงพ่อคูณไม่มีไข้เป็นวันแรกอาการเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ปอดเนี่ยเริ่มพองแล้ว
อืม ใช่ครับ
อืม
นะคะก็ความคืบหน้าเดี๋ยวเรามีภาพให้ดูด้วยนะคะความคืบหน้าอาการอาพาธของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ที่พักรักษาอาการอาพาธนะคะด้วยภาวะปอดอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียเราจะบอกว่าเราไปมาเราไม่รู้ว่าวันนั้นน่ะ
อ่าฮะ
คนที่ไปถ่ายเนี่ยคือทีมที่ไป
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยภาพเนี่ยมาวันนั้นมันเหมือนวันที่เราไปเลยเราไป
คล้ายๆเลยใช่ไหมฮะ
เนี่ยเดี๋ยวถ้ามีเราอยู่นะ
เดี๋ยวมีมะ
ได้เข้าไปถ่ายข้างในไหม
อ่ะลองดูไม่ได้เข้าไปแต่คือ
สังเกตบนไหม9821
ใช่นั่นไงไปมาวันนั้น
เออ ลืมบอกว่าพี่อ้วนบอกหวยถูกนะ
ถูกเหรอะครับ
ถูกกว่าไม่ถูก
พี่อ้วนถูกหวยด้วยนะครับจริงๆ
ไม่ถูกเขาบอกไม่ถูก
อ่ะเดี๋ยว
พี่อ้วนถูกเลขท้ายสามตัว
เอาจริงเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่
เอาข่าวนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุย
นะคะผู้ป่วยอยู่ที่ห้องผู้ป่วยพิเศษ 9821 นะคะโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเมื่อวันที่
ครับผม
8 จะบอกว่าเราไปมาจริงๆอันนี้เราไปมาเดี๋ยวดูนะล่าสุดนะคะนายแพทย์อนุชิตนิยมปัทมะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมโรคปอดหนึ่งในทีมแพทย์ที่ให้การรักษาอาการอาพาธของหลวงพ่อคูณนะคะก็บอกว่า
อืม
อาการตอนนี้โดยรวมเนี่ยดีขึ้นมากแล้วนะคะแล้วก็เป็นวันแรกืที่หลวงพ่อคูณเนี่ยนะคะไม่มีไข้ไม่มีอาการหอบหลอดลมตีบดีขึ้นทำให้เหนื่อยน้อยลงน้ำในปอดคงที่ซึ่งวันนี้เนี่ยถือเป็นการส่งสัญญาณที่ดีและเป็นวันที่ครบกำหนดการให้ยาฆ่าเชื้อตัวแรกตั้งแต่หลวงพ่อคูณเนี่ยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ
อ ม อื ม
แล้วนี่ออกจากโรงพยาบาลหรือเปล่าครับ
ครับผมยังครับ
ยังค่ะก็อย่างนี้อุ้ยเขาได้ไปเข้าถ่ายในด้วยอันนี้ไม่ใช่แล้วแหละ
อือฮึ ครับผม
พี่ได้เข้าไปด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ดีจังเลยนะคะ
อ่าฮะเข้าไปอันนี้คือล่าสุดเลยนะครับ
อ
อืมืก็ท่านหลวงพ่อคูณก็ป่วยมา8
ม
วันแล้วเนาะ
ท่านน่าเปลี่ยนไปเนาะ
อืม ครับทางรายการเราก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ใช่เราไปเขียน
ส่ง
คือ
ส่ง
เสร็จมา
เราอาจจะใช้ศัพท์ที่ไม่ถูกกาลเทศะก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้นะครับ
ไม่ถูกใช่ครับยังไงขอโทษ ครับผม
ครับนะคะอ่ะอย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องดีๆก็เกิดขึ้นบ้างนะปีนี้นะคะก็
ใช่ครับผมมีแต่สิ่งก็ เมื่อวานก็สิ่งดีๆวันนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอีกนะ
อืม ใช่ ค่ะ
แพตตี้
นะคะ
ครับผม
รู้หรือเปล่าครับว่าต่อไปเนี้ย อาจจะไม่มีคำว่าเกรียนแล้วนะ
เกรียนทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่ากระทรวงศึกษาธิการนะครับมีเรื่องร้องเข้าไปว่าจะปรับเปลี่ยนทรงผม
อ่า
คือให้ตัดปกติจะตัดเกรียน
ตัดเกรียนเลยไง
เกรียน
คือจะเปลี่ยนแล้ว
อ้าวเปลี่ยนยังไง
เขาบอกว่า เขาบอกว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขา <coughs> อย่างนี้คือ นักเรียนแต่โรงเรียนอ่ะ
อืม
อืม
แพตตี้ลองสังเกตนะโรงเรียนนานาชาติอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาไว้ผมได้
ทำเขาไว้ผมได้
อืม
ทำไมนักเรียนมัธยมในของรัฐบาล
ถึง
ทำไมไว้ไม่ได้
อ้าว
เป็นเรื่องของสิทธิ
มันอ่ะ <coughs> เขาก็เลยไปมองในเรื่องของสิทธิ
ค่ะ
ของเด็กนักเรียนทั้งสอง ทั้งโรงเรียนนานาชาติทั้งโรงเรียน
อืม
รัฐบาล
แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งครับก็คือโรงเรียนรัฐบาลเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าบางคนที่เป็น เด็กกิจกรรม
อ่า
อ่ะ
ต่างๆเช่นนางรำอย่าง
อ่า
ครับผม
นี้สามารถไว้ได้หรือว่าผู้ชายก็สามารถไว้
ไปได้
นุ่นนุ่นนุ่น
ได้อืม
อืมจะไม่มีแล้วอย่างนี้
<coughs> จะไม่มี
ยังตอนนี้เรื่องเข้าครมหรือกำลังจะประชุมกัน
เฮ้ยเรื่องใหญ่เลยเหรอพี่
ใช่ครับเพราะว่า
เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเลยนะ
มันต้องปรับเปลี่ยนมาตราในของกระทรวง
อืม แต่ผมว่าเป็นเรื่องยากนะที่จะเปลี่ยนเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นคล้ายๆกับว่า
ระเบียบ
เป็นระเบียบที่มีมานานสมัยนู้น
อืม
แต่
รัชกาลที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาออกเป็นระเบียบมาเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นการปฏิบัติสืบต่อกันมาว่า
อืม แต่ถ้ามองในอีกแง่หนึ่งอ่ะมองในเชิงที่บอกว่าเราตัดผมสั้น
ค่ะ
ทำให้หน้าตาเราไม่ดี
อืม
ปัญหา อาชญากรรมก็น้อยลงนะ
เอออันนั้นก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
ปัญหาการปล้นหรือว่าข่มขืน
อืม
แต่ว่าเราอะมีน้องสาวเรียนมัธยม
อ่า
อืม
แล้วน้องสาวก็เป็นเด็กเด็กค่อนข้างเรียนอะเราก็ไม่ได้เป็นเด็กแบบว่าอะไรเงี้ยเรียบร้อยเรียนแต่ว่าคือมันมีปัญหาตรงที่ว่าโรงเรียนเนี้ยไม่บอกกันโรงเรียนอะไรแถวเนี้ยแหละคือเขา
อืมอืม
อืม
ก็เป็นคนที่เกิดมาไม่ได้ผมดำดำมากอะคือพอไปโดนแดดอะคนผมไม่ได้ดำมากมันก็จะไปเห็นแบบเหมือนเป็นสีเบาๆใช่ไหม
อืม อ่าก็ เป็นแดงฮะ
อืม
คุณครูจับย้อมที่โรงเรียน
ย้อมเลยเหรอฮะ
เอาดำๆอะจะเป่าอะไรเงี้ยเออ
อืม
อืม
ย้อมเลยแบบเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันบางครั้งมันก็เยอะเกินไปอะ
ตากแดด
เด็กไม่ได้ไปสไลด์แบบไม่ได้ไปสไลด์ผมหรือไม่ได้ทำสีขนาดจัดจ้านก็ไม่น่าทำขนาดนั้นไงคือบางที
มากหรือเปล่าครับ
อืม
มันก็เยอะไป
อยู่มอะไรครับ
ม.6แล้วค่ะจะจบแล้วเนี่ย
มหกมหกว่านายไว้ผมยาวได้แล้วนะ
ไว้ได้แล้วแต่สีไงคือแบบเนี่ยสีอาจจะแบบแดงออกแล้วนิดเดียวอ่ะคือเขาเป็นคนไม่ได้ผมดำไงก็เลยรู้สึก
อืม
อืม
ว่าบางทีเนี่ยหนึ่งคือมันอาจจะเยอะไปในเรื่องของ
อืม
อืม
ระเบียบที่มันเคร่งครัดจนเกินไปคือบางทีเด็กอ่ะเรียนหนังสือมันก็หนักพอแล้วไง
ครับ
ผมบางอย่างก็ถ้ามันไม่ได้เยอะมากไม่ได้ตัดแฟชั่นเป็นขั้นบันไดมากก็ปล่อยเถอะ
มัน
แต่ครูก็อาจจะคิดว่ามันแตกต่างจากเพื่อนนักเรียนด้วยกันไง
อ่า
โอ้มันแต่มันก็
คือถ้าคนอื่นเขาเห็นว่าเอ้ยคนนี้แดงอยากแดงบ้างอ่ะ
อ๋อ
เอาไป
มันแตกต่าง
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ย้อม
เออทำให้เกิดการเหลื่อมล้ำไงอืม
อีกมุมหนึ่งใช่ไหม เออเออเออก็อาจจะเป็นไปได้นะ
อืม
แต่ของเราเราไม่อะเรารู้สึกว่าผมไม่เกี่ยวกับการเรียน
ใช่ครับก็
จะเป็น
<coughs> เคยได้ยินไหมครับที่เขาพูดไว้ผมยาวอะเลือดมันไปเลี้ยงผมหมดอะมันไม่ไปเลี้ยงสมอง
โอ๊ยอะไรอะจริงเหรอ
มันไม่จริงฮะมันเป็นคำพูดที่แบบ
ตลก
ไม่คือบางคนเขาก็คิดมัน
เอามาอ้างของกับเราเฉย
ทุกอย่างนะครับผมคิดว่ามันคิดได้หลายแง่
ๆอืม
สองแง่สองง่ามทุกอย่างอ่ะอย่างบางคนเนี่ยไว้ผมยาวอาจจะคิดว่าไม่เกี่ยว
ใช่ อืม
แต่บางคนที่เป็นส่วนน้อยเนี่ยอยู่ในห้องเขาก็ไม่ทำอะไรก็หวีผมก็มี
มี
อ๋อเหรอจริงเหรอเอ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 อใช
ส่องกระจกแต่งหน้าก็มีไง คือถ้ามีกฎพวกนี้มาเขาอาจจะไม่ตั้งใจเรียนก็ได้
่
อ่
อ๋อใช
คือมันอาจจะไม่เกี่
า
่
ยวกับการว่า IQ จะสูงขึ้นหรือลดลง แต่มันเกี่ยว
อื
อืม
ม
ที่ว่า เอาเวลาไปดูแลพวกนั้นด้วยอะไรเงี้ย
อาจจะโอ้กว่าจะเซ็ตกว่าจะ
โอ้ใช่ ใช่ไหมสมัยนี้เราไม่รู้เพราะเด็กสมัยนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่สมัยเรานะเราโดนแม่บอกว่านี่นะตุ้มตุ้มตุ้มเสมอติ่งบางทีครึ่งติ่งแบบ
ใช่ไหม อืม อ๋อติ่งหู อืม
เดินเด๋อเป็นแบบสวัสดีค่ะคุณครูเหมือนเด็กเอ๋อมากอะ เหน็บกิฟด้วย
นี่ตอน แต่ถึงจะตัดผมทรงเมื่อกี้นะ ตอนพี่เรียนนะพี่จำได้พี่ก็ใส่เยลไปเรียนนะ
จริงเหรอ
เออทำผมได้ทำผมตั้งไง
ไอ้ผมทรงเมื่อกี้ใส่ โอ้ตายแล้ว
ตั้งข้างหน้า
มันจะมีอะไรให้ตั้งอะพี่
จริงๆไม่มันจะเห็นไหมมันจะยาวอย่างนี้ปุ๊บเราปัดผมตั้งอย่างนี้ไง
นางก็พยายาม
คือรุ่นผมที่เป็นไปได้แล้วก็
จริง
แหวกแนวไปได้เนี่ยจะเป็น skinhead มากกว่า
อืม อ๋
skinhead ใช่
อ
ส่วนมาก
ไหม
จะฮิตในหมู่รอดอ
อ
อืมใช่
เออื
ม
สั้นนักสกรีนซะ
เออ skinhead ก็ครูก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไงคือมัน
เออใช่ไหม
จริงก็ก่อนออกจากบ้านพี่จะแบบปั๊บเอา
skinhead อะไรเงี้ย
ป๊าบ
เยลพ่นเอามูสมาปุ๊บใส่ให้มันตั้งอ่ะ
แล้วตอนยุคผมอ่ะคนที่ดังๆอยู่ก็คือเคียนูรีฟไง
เออ
อ๋อ
เออตอนนั้นอ่ะแต่ไม่ได้ดูหนังหน้าตัวเองเลยนะตอนนั้นอ่ะ
เข้าพอดี ได้อยู่ได้อยู่
เออเอออะ
เออ
มาที่ข่าวของต่างประเทศนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ว แต่คุณผู้ชมยังโทรได้อยู่นะ 029605022 ถึง 5088 จะบอกว่าวันนี้เนี่ยเรียกสายเยอะมาก
ครับผม ครับ
เพราะคุณแม่ไม่มาปุ๊บไม่มีสายเลยจ้า
อื ม
หมายถึงป้าเหน่งใช่ไหม
ใช่แม่คุณแม่อ้วนสิไม่เกี่ยว
อืม อ๋อ
ดูอันนี้ได้ไหมเราอยากดูอันนี้มีคลิปป่ะมีคลิปป่ะ
ได้ได้ ไม่มีไม่มี
เอาจริงเหรอ
อืมเอาอันนี้ดีกว่า
ไม่มีนะไม่เอาดีกว่า
การแหกคุกดีกว่าเป็นภาพ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
น่ากลัวมาก นี่เป็นความที่อะไรต้องเตือนนิดนึง กินเยอะไง
ใช่ครับ
กินเยอะเกินไปแล้วจะมาคิดทำเลวอีกทำไม่
อืม
อืมทำไม่ได้โดน
ได้เลยทีนี้ เพราะ
เป็นยังไงครับเรื่อง
ลงโทษ
แหกคุกไม่รอดเพราะว่าติดพุงจ้า
ราวเป็นยังไง
อ่า
ความพยายามหลบเหนียวจากคุกค่ะ คุกบราซิลค่ะของนักโทษ
คุก
ร่างท้วมนะคะ จบลงด้วยความอับอายจ้า
ครับผมนี่
ดูจ้า โอ้ยนางเอ้ยแล้วนางทำผิดอะไรนางอ้วนด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คือพยายามจะ
นี่เขาพยายามจะออกไงเขาออกไม่ได้เขาติดพุง
เขาบอกว่าหลังตัวใหญ่
อืม
คือเจาะรูก็ไม่ได้วัด
เจาะใช่
ไม่ได้วัดตัวเองหรอ
ใช่ฮะ
ตายแล้ว
หนัก101 โล 101
พูดถึงประเทศบราซิลเนี่ยมีข่าวการก่ออาชญากรรมข่าวหนึ่งที่เป็นข่าวดังทั่วโลกเลยนะ
เอออะไร
ซึ่งที่ไปทำเขาเรียกว่าไปเช่าเป็นบ้านแล้วทำเป็นร้านปลูกต้นไม้
อ๋อ
เขาก็ขนดินออกมาทุกวันก็ไม่มีใครสงสัยเพราะว่าเป็นร้านที่ขายต้นไม้เออสรุปแล้วเขาก็เจาะอุโมงค์เข้าไปโจร
อืม ต้นไม้
บน
กรรมจากข้างในเหมือนในหนังเลยอะ
เท่มาก
แล้วก็ย้ายหนีประเทศออกไป
จริงเหรอ
จริง
โอ้ตายแล้วดูหนังดิ
แต่สุดท้ายก็โดนจับได้นะครับแต่แบบโหแยบยลมากวางแผนกันเป็นปีอะ
โดน อืม
เออเออ
ทำงานกันเป็นเดือนอะ
อืม
เราวางแผนกันบ้างไหม
อืม
เจาะรูใต้ดินไหม
อยู่อย่างนี้ดีกว่า
เจาะรูใต้ดินกันทำรายการเลย
อ๋อเหรอ
อ่ะ
นะ
สรุปข่าวเมื่อกี้ก็คือเขาก็ออกแหละเขาหนีกันสี่คน
อืมอืมหนีได้หมด
อีกสามไม่อีกสามคนอ่ะดันให้อ้วนออกก่อน
ออกก่อน <laughs> โอ้ย
บ้า
จริงก็คืออีก
จะให้เป็นระเบิดรูงั้น
ก็ คือให้คนอ้วนออกไปก่อนแล้วคิดดูมันติดอยู่อย่างเงี้ยอีกสามคนก็
เออ
เป็นโดนจับไปตามระเบียบ
บ้ามากเลยอะและสุดท้ายนะรู้ไหมว่าอะไรพอเอาออกมาได้ปุ๊บก็นู่นส่งโรงพยาบาลจ้ะแล้วก็โดนอารักขาเข้มด้วยตำรวจ
อืม
สุดท้ายเขาบอกว่าสงสัยว่าซี่โครงก็ถึงขั้นจะหักด้วย
ซี่โครงหัก
เจ็บตัวขึ้นมา
แล้วอีก3คนมันแก้ต่างไหมผมไม่ได้คิดจะออกครับ
พี่ว่าค
<laughs>
ผม
งโดนไอ้นี่คงโดนไอ้นี่เอาหางเลข
อยู่เฉยๆครับ
ผมดูเฉยๆผมดูเฉย
ไปด้วยแหละ
<laughs>
ๆ <laughs> ไม่จริง
เออ
อย่างนี้ก็โดนโทษต่อเนื่องเลยดิ
โด นเพิ่มครับเพิ่มโทษ
หนักกว่าเดิมอีก
อืม
ทีนี้ก็ต้องลดความอ้วนก่อนที่จะหนีนะคะ <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ อย่าหนีดีกว่าครับรับโทษให้ครบดีกว่าครับ
เอออ่ะเวลาจะหมดแล้วนะคะ
ครับผม
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่มากันครบไหมอ่ะ
นี่ พรุ่งนี้มีหมอน้องมาครับ
อ๋อเมาส์มอยอ่านไหม
อะไรอีกแล้วอ่ะ
ทำโรตีขึ้นมาอีก
นี่เราทิ้งท้ายกันดีกว่าจ๊อบฝากเตือนคน
ทิ้งท้ายไป
อ๋อทิ้งท้ายกันที่ภาค
ไทย
ครับ
เหนือและภาคอีสานนะครับ
ภาคเหนือหรือภาคอีสาน
ค่ะ
อุณหภูมิจะลดลง
ครับ
1-2 องศาเซลเซียสนะครับเป็นประกาศจากกรมอุตุวิทยานะครับขอให้ทุกคนเตรียมเสื้อกันหนาวให้ด้วย
ครับผม
ค่ะ
แล้วหัวเราะอะไรเนี่ย
กรมอุตุไง
กรมอุตุ
กรมอุตุนะครับ
ก็ยังไงพี่น้องชาวภาคเหนือหรือภาคอีสานก็เตรียมเสื้อกันหนาวเตรียมผ้าห่มหนาๆไว้
อ่า อ่ะ
อบอุ่นร่างกายครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ2สายที่โทรเข้ามาแล้วก็ขอบคุณทุก SMS
ครับ
ครับผม
ที่ส่งเข้ามานะครับพวกเรา3คนลาไปก่อนพบกันใหม่
ครับพรุ่งนี้ครับ
ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
You were a child, crawling on your knees toward it, making mama so.